จีน่า แต่งงานกับเรานะ
ไอ้คนไม่รักษาคำสัญญา
จีน่า เนี่ย บ้านของเรา
สวยจังเลยค่ะ
ตอนเนี้ย เรามีบ้านมีรถแล้วนะ เราพร้อมแล้วล่ะ จีน่า แต่งงานกับเรานะ
ค่ะ ตกลงค่ะ
เราให้สัญญานะ เราอ่ะจะอยู่ดูแลเธออย่างดี และจะอยู่กับเธอจนแก่
ซวงสัญญาแล้วนะ
จ้ะ มา จีน่าไปเอาน้ำให้ผมกินหน่อยดิ ทำงานกลับมาเหนื่อย
อ้าว ทำไมคุณไม่ไปเอาเอง ฉันทำงานกลับมาเหนื่อยไม่แพ้คุณนะ
ๆคุณเหนื่อยยังไง เลิกงานเสร็จผมก็ต้องไปรับไปส่งคุณ ผมนี่สิเหนื่อย ทำงานไม่พอ ยังต้องไปรับไปส่งคุณอีก
โอเค งั้นวันจันทร์คุณไม่ต้องไปรับไปส่งฉัน ฉันไปเองได้
เออ อยากฟังคำนี้มาตั้งนานละ
เออ
เธอไม่ต้องกวาดหรอก เดี๋ยวเรากวาดเอง
ไม่ต้อง ทำแค่เนี้ยไม่ตายหรอก
เธอเราขอโทษที่พูดจาหมามาใส่
รู้ตัวได้หรอ
ครับรู้ตัวแล้วครับ เธอเราขอโทษนะ มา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 เธอมานั่งก่อน เดี๋ยวเรากวาดเอง เดี๋ยวเราไปซื้อผัดไทยกุ้งสดของโปรดของเธอให้เธอกินนะ
อืมอืมอืม
อย่ากดนะ นี่ไงผัดไทยกุ้งสดของเธอ มาเดี๋ยวเราป้อน
ไม่เป็นไร จีน่ากินเอง อืมแล้วซวงไม่กินหรอ
ไม่เป็นไรไม่กิน เห็นจีน่ากินอ่ะก็อิ่มแล้ว
อืม อร่อยเหมือนเดิม
อืมงั้นก็กินเยอะๆนะ
ไหน คุณเคยสัญญาว่าคุณจะอยู่ดูแลกันจนแก่ไง แต่นี่คุณมาทิ้งกันไปก่อนทำไม
เราให้สัญญานะ เราอ่ะจะอยู่ดูแลเธออย่างดี และจะอยู่กับเธอจนแก่
ซองสัญญาแล้วนะ
ไอ้คนไม่รักษาคำสัญญา
ไม่มีอีกแล้ว คนที่คอยเป็นห่วงฉัน ดูแลฉันในทุกๆเรื่อง ชีวิตคนเรามันสั้น ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันรู้ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้าย ฉันคงได้บอกรักคุณ ได้กอดคุณเอาไว้แน่นๆ อีกสักครั้ง ตอนนี้ฉันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณมีคนที่รักอยู่ข้างกาย ขอให้ทำดีต่อกันเอาไว้นะคะ